ที่ครับ
เออบริการถึงที่ครับ
โอ้ยยางหาร้านตัดผมมีแปดมือแล้วก็มั่งพอนี่ครับเด้อ ได้โทรเอามาตัดอยู่บ้าน
สั่งได้
สั่งได้ครับแถว
สุดนอกสถานที่
เขตแพร่กษานะครับ
รัศ รัศมีหนึ่งกิโลเมตรตัดไม่คิดเพิ่ม
สั่งได้นะครับด้วย
ถ้าเลยจากรัศมีหนึ่งกิโลเมตรคิดตังค์เพิ่ม
เอา
ค่าน้ำมัน
ลอง ลองทรงต่ำครับแต่เอาไว้ยาวๆอ่ะ
โอเค
เอาตีนเกี้ยงหน่อยก็ได้ตีนเกี้ยง
เอ่อข้างข้างหน้านี่เงายังแง่ตายัง
เนี่ยจังน้อยเอาออกจังน้อยก็ได้ครับ
เอาออกอย่างน้อยเนาะโอเค
อืม ว่านั่นเตฝากกันนี่ตัว
ว่าสูบยาอยู่
บริการครับบริการทั้งที่
บริการถึงที่ครับตัดเลยครับมาเลยครับ คนอื่นไม่กล้าตัดพี่เขากล้าตัดครับ เพราะถ้าไม่ตัดก็ไม่มีจะกิน <laughs> ก็ต้องตัด
ป้องกันสุดยอดอยู่ป้องกันเต็มที่อยู่
ต้องรักษาความปลอดภัยระวังนะครับ
อืม รักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุด
ร้านอื่นปิด ร้านเขาก็ปิดแต่รับตัดนอกสถานที่
เรียกได้ครับเรียกได้
เฮ้ย ตำรวจที่ว่าน้ำจับอีก
โอ้ย มาหรอก คอยคอยบ่ลงมือนี้ดอกคอยลงมืออื่นนู้นอยู่
เฮ้ยเขาก็สิหูจักคือเก่าตัว
โอ้ยมันบ่จับหรอกตัดที่นอกสถานที่แบบนี้
ไอ้จริงมันร้านตัดผมเปิดได้
ปิดถ้าเพื่อนมันก็ปิดดีกว่าเพื่อนก็เปิดร้านตัดผม
พักดีใจ คือว่าเศษผมมันขึ้นกระจาย
สร้างมันนะเกิดผม
ยังหรอกขวดได้อยู่ รถ
ร้านนวดยังนวดนอกสถานที่เลย เปิดร้านตัดผมก็ ว่ากันไป
โอ้ยสัวคอยเงินเยียวยารัฐบาลบ่ได้กินดอกอดตายก่อนพอดี
โอ้ตายก่อนยังวะ
มันยังดีนะ
ยังบ่ทันได้เคาะบ่ทันได้คุยกันรู้เรื่องเลยมาตราสี่สิบ
บ้านต้องเช่าข้าวก็ต้องซื้อปลา
ใช่ จักศาสตร์ใดดู
คอยไปลงมือนั้นเขาบอกว่าให้แต่เฉพาะคน มาตราสามเก้าให้เฉพาะคนที่ว่าตกงาน
อืม
อืม
มันก็ตกทั่วประเทศตัวสั่งปิดหมดทั่วประเทศเลย
เออ
ไอ้ที่บ่ตกงาน
เขาถามคอยว่า
ช่วงนี้ผู้ใดมีมันสมองหยังก็คิดเอาตัวรอดอย่างเดียว
เขาถามว่าออกออกจากงานแล้วบ่บอกบ่ ทั้งนั้นไปลาออกจากงานก่อนมันฮึ <laughs> โอ้ยปอดมึงเอ้ยวะ
เฮ็ดงานอยู่บ่ได้มาตราสามสิบสามเด้อ
บอกกับผมส่งเองนะ
อ๋อสามเก้า
ส่งสามเก้าส่งเอง
ถ่ายเวียนหลอบนี่ติถ่ายมันชึ่งมองเก่า
อ๋อถ่ายมุงเก้าตัว
เออ
ถ่าย
เป็นอย่างเป็นวิดีโอ
นี่ตัดไปแล้ว ความจำเต็มแล้วบ่
หึ
มันตัดไปแล้ว
อืม
อัดบ่ได้หรอ
กดใหม่ตัว
กดแล้วกดไม่แล้ว
มันคือมันขึ้นว่าจังได
อัดบ่ได้หรอ วันนี้คืนแล้ว
โอ้
บางหันมันตัดไป
มันเบิดเวลามั้งถ้าพิมพ์ออก
มันเบิดเวลาเต็มแล้ว อยู่ซื้อมันก็ตัดไปเอง
ละร้อยครับหัวละร้อย หัวละร้อยค่ามอเตอร์ไซค์ค่าน้ำมันรถอีกยี่สิบ
ไม่เป็นไรอยู่ใกล้ๆกัน
ไปหาเวียนร้านเจ้าเมื่อวานสองเทื่อสามเทื่อ
บอก ผมก็อยู่นั่นเลยเว้ย
บ่จะปิดร้าน
ปิดอยู่แต่ว่ากัด
บ่ได้โทรหานี่แหล้วว่าบ่ฮู้ว่าเจ้ามาตัดมันจังซี่นะ
เอออยู่แถว ผมเฮ็ดแต่ ผมเฮ็ดสติกเกอร์ใหม่ไว้จั่งซี้เบอร์โทรแดงๆ
ก็นั่นแหล้วผมเห็นอยู่แต่ว่าบ่ได้โทรหาเลยว่าเออเออเดี๋ยวลบมาใหม่เดี๋ยวยันเราเจ้าปิดร้านกินข้าวหาหยังบางทีนะ
อืม
ย่างสามรอบนะเมื่อวานมองบ่เปิด
เขาก็ให้เปิดแล้ว
เฮ็ดจังได๋บ่เปิดคนสิตัดผมหาสิตัดจังไดบัดนี้ โอ้เฮ็ดไปทั่วทีปให้คนก็
อดเอาเดี๋ยว รอมันยาวหั่นติรอ
ไอ้ยอดมันยาวนี่แหละย่างหาตัดผมบ่มี
รอให้มันเปิดคนเดียวแต่ว่าถ้า วิธีรัดก็ตัดกันเอาเองเนี่ย เดี๋ยวนี้สังเกตเบิ่งมีแต่คนหัวโล้นโคโลกะเลด้วย
หวย นี่จะสิเอาหัวโล้นคือกันแล้วจักหน่อยนี่
เออ เมียบาร์เบอร์นะ
ใกล้อยู่ใกล้เมีย
อืมเมียบาร์เบอร์
อยู่ใกล้เมียเด้
อืม
ไปตัดมันเขาบ่ฮะ
คนบ่มีเมียก็ทำใจไง
อืม
ให้หมู่แล้วก็ได้ด้วย
หนูมีก็ยังไปแต่เรียนบ่มีเฮ็ดจังไดอีก
ซื้อ
หมู่ตัดหมู่ตัดบ่งามมันจะเครียดเด้เมียตัดบ่งามนี่ใครเด้
เคอรี่ อืม
อืม
เครียดบ่ได้
มันคือบ่ตัดเองติ
แบตเตอเลี่ยนสั่งซื้อก็บ่ได้อีกเคอรี่บ่แล่นอีก
คือรี่เขาก็หยุด
เออ
ยังได้อยู่คือ
คือรี่เขาก็หยุดเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
หยุดไม่ได้เคอรี่หยุดได้
เคอรี่มันวิ่งเข้าเฉพาะในพื้นที่ตัวเองนอกพื้นที่
โอ้นี่ตรงนี้ศูนย์ตรงนี้มันยังมันยังมันยังไม่มีเลยนี่ตรงเนี้ยตรงหน้าอบตนี่
เออ
ที่มันมากระจายสินค้าลงอ่ะไม่เห็นมีรถแล้วอ่ะ จอดกันเป็นแถวอยู่ไม่วิ่งเลย
เคอรี่ต่างจังหวัดไม่เข้าสมุทรปราการ นอกจากไปรษณีย์วิ่งตอนนี้ เอาละพ่อละโอ้
ทั้งสิบนาทีไป
เออสองคลิปคลิปแล้วเหรอ
เรียบร้อยหนึ่งหัวแล้วครับ สุดยอดสร้าง ใจดีมาตัดให้ทั้งที บริการดีดีพี่น้อง ผู้ใดอยู่แพร่กษาเรียกเราเลยเด้อ
เบอร์สองฝากเบอร์โทรเนี่ย
เบอร์บอกเออบอกเบอร์โทรเลยเลยศูนย์แปดหก
เบอร์โทรครับเบอร์โทร
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สี่ศูนย์หนึ่ง
สี่ศูนย์หนึ่ง
ห้าหนึ่งเจ็ดเก้า
ห้าหนึ่งเจ็ดเก้านะครับ
จดไปเลยครับจดเด้อ
สนใจบริการตัดผม
ถึงหน้าบ้าน
บริการถึงบ้านครับเนี่ยสร้าง ใจดีใช้ได้ เป็นกันเองพี่น้อง หัวที่สอง หัวที่สาม มีสี่หัวครับพี่น้องมือนี่อยู่นี่ โทรเรียกเล่าเขามา ไปห่านเล่าแล้วเรา
หัวคนนะครับมันหัวมันแก้ว
บ่ได้เปิด อืม สี่หัวห้าหัว นะ
นวดมาคนนะ
ผม เสร็จแล้วพี่น้อง
โดนเอาเองเนาะ
หนวดไม่ได้โกนให้ครับ
สำเนียง
ให้จับหน้าจับตากัน
ตัดผมก็ยังใส่หน้ากากพี่น้องเอ้ยป้องกันเสมอนะ
ตรงจมูกตรงหน้าตรงตาตรงหนวดเนี่ยมัน
นะ
สารคัดหลั่งเยอะ
ป้องกันกันแน่พี่น้องเอ้ย ยานต่างคนต่างยาน ก่อนกลับบ้านพี่น้อง
ข้างนอกใช่ไหม
ตัดผม เท่าไหร่อยู่เลยพี่น้อง เราตัดงามเนาะ เขาก็ใส่บริการเราร้อยตลอดอยู่ เนี่ยเบอร์สองพี่น้อง <laughs> ตัดเบอร์สอง
ผมมีเงินตัดหลายเทือ ตัดแม่งเทือเดียวรถ
สุดยอด บริการถึงทีบ่คิดเพิ่มแถวเขตแพร่กษาเนี่ย โอเคครับผมไปจากตัดบริการเราได้เลยครับเด้อ